สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับพี่จอยอีกแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม พี่จอยไปร้านมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้ไปร้านมอเตอร์ไซค์ไปดูมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่า หลงว่ามอเตอร์ไซค์ของลูกชายพังนะคะ อ่า เราไม่ได้เอ่อดูให้ดีสุดท้ายหัวเทียนบอดนะคะ แต่เราก็ถอยคันใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็คือตกใจนะคะมาร้านมอเตอร์ไซค์ไม่คิดว่ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ราคาจะเหยียบเหยียดแสนนะคะ อย่างคันนี้นะคะ คันนี้ก็ตกอยู่เก้าหมื่นกว่านะคะ อ่า ร้อย หรือสองร้อยซีซีพี่จอยจำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัดสินใจไม่ถูกระหว่างร้อยหกสิบ ซีซีกับ สองร้อยสิบซีซีอะไรประมาณนี้แหละ แต่พี่จอยจำไม่ได้นะ พูดผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่า คันนี้อยู่ที่เก้าหมื่นกว่านะคะ เก้าหมื่นกว่า ก็เล็งเล็งไปเล็งมาก็ขอตัดสินใจ เอาคันนี้ดีกว่านะคะ คันนี้ร้อยหกสิบซีซีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ร้อยหกสิบ แล้วก็พี่จอยตัดสินใจเอาสีขาวนะคะ สีขาวนี้เลยนะคะ อยู่ที่หกหมื่นสามนะคะ เพื่อนๆจ๋า คันนี้หกหมื่นสาม หกหมื่นสามพี่จอยก็ไม่ได้ซื้อเงินสด เพราะว่ายังไงเขาก็ต้อง เอ่อ ให้ เอ่อ ผ่านไฟแนนซ์นะคะ วันนี้ดูข่าวว่ามีคนหอบเงินสดไปซื้อนะคะ เขาก็ไม่ขายต้องจัดไฟแนนซ์อย่างเดียว ของพี่จอยดาวมาสามหมื่นนะคะ ดาวมาสามหมื่นแล้วก็ อ่า ผ่อนหนึ่งปีนะคะ ผ่อนหนึ่งปีก็ตกเดือนละสามพันกว่าบาทนะคะ เกือบเกือบสี่พันเหมือนกันนะคะ ก็ดอกเบี้ยอยู่ประมาณหกพันกว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่อยากจะ ผ่อนยาวนะคะ นี่ค่ะ มอบกุญแจให้แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น ฮอนด้าคลิก นะคะ เขาเรียก ฮอนด้าคลิก ก็พี่จอยก็ได้ เขาก็จะมีของมาให้นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ก็จะมีพัดลมกับ อ่า หม้อหุงข้าว พี่จอยก็ เอ่อ เลือกหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าว อ่า เราก็ดูแล้วเราที่บ้าน หม้อหุงข้าวที่บ้านก็ อาจจะพังแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เขาก็จะให้ อ่า หมวกกันน็อกมานะคะ หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ จะประมาณนี้ แล้วก็ประกันหนึ่งปีนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามก็ ก็คือชอบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น อ่า กุญแจ เดี๋ยวนี้กุญแจเขาก็จะมีรีโมทนะคะ ใช้รีโมท ใช้รีโมทเปิดปิดนะคะ พี่จอยยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะคะ เพื่อนๆจ๋า พอเราซื้อมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วนะคะ ก็ไปตรวจเช็คมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ก็จะเป็น Honda อ่า Honda จำไม่ได้ละ Honda อะไรนะคะ ก็ซื้อมานานเหมือนกันนะคะ เจ็ดแปดปีแล้วละ อืม เจ็ดปีนะคะ ก็ผลสุดท้ายก็คือหัวเทียนบอดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็คือ ก็คือเท่ากับว่า อ่า ตอนนี้ก็เหมือนคนละคันเลยนะคะ ในบ้าน นี่ค่ะ ของแถมนะคะ ก็มีของแถมหม้อหุงข้าว หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจสำรองนะคะ กุญแจสำรอง ตัวนี้เราต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ กุญแจสำรอง เพราะว่าเวลาเราจะไปเปลี่ยนรีโมท ถ้าทำหายเราจะเปลี่ยนรีโมทแบบไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ฮอนด้าคลิก นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี อยู่ที่ราคา หกหมื่นสามพัน สามพัน กว่าบาท กว่าบาทเท่าไหร่ไม่รู้ พี่จอยจำไม่ได้นะคะ ผ่อนดาว ไม่ใช่ผ่อนดาวนะคะ ดาวสามหมื่น ผ่อนหนึ่งปี เดือนละสามพัน รู้สึกจะสามพันแปดร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมองหามอเตอร์ไซค์ ก็ลองดูนะคะ ตัดสินใจ จะผ่อนนานก็ได้นะคะ สองสามปี ห้าปีเขาก็มีให้ผ่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่พี่จอย เอาแค่ปีเดียวนะคะ สิบสองเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอามา บ้านแล้วนะคะ ถอยมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงาม ชอบนะคะ แต่ว่าพี่จอยลองแล้วนะคะ อ่า พี่จอย ขาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะคะ ต้องเขย่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้ ขับก็เบาๆนะคะ ดีไปหมดเลยนะคะ ของใหม่ อันนี้คือคันเก่านะคะ แค่หัวเทียนบอดนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ